ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เยวันนี้พี่นินก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ มีพัสดุที่เราแบบตื่นเต้นมาก ซึ่ง เป็นสปอนเซอร์รายแรกของเรานะคะ ก็คือ นี่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเป็นพัสดุจาก Banggood นะคะ ทั้งสองแพ็กเกจนะคะ ก็คือมีคนจาก Banggood ส่งส่งมานะคะ ให้ขอให้นินช่วยรีวิวร้านเขาให้หน่อยนะคะ เขาจะส่งของมาให้รีวิวนะคะ ซึ่งก็พี่นินก็ตอบตกลงแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดน้องๆยังไม่รู้จัก Banggood นะคะ Banggood ก็คือเว็บไซต์ที่ขายทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ขายสกุชชี่ด้วยนะ เขามีสกุชชี่ขายในราคาที่แบบถูกมาก ซึ่งมีทั้งของแท้แล้วก็ของไม่แท้นะคะ ซึ่งของแท้เนี่ยก็ถูกแบบ ถูกซะจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นราคานี้นะคะ ก็ วันนี้มีด้วยกันสองถุงนะคะ เดี๋ยวพี่นินจะมาแกะให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่นินแกะจากกล่องนี้ก่อนนะคะ จริงๆตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้ว่าจะมีอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องๆดูก่อน โอเค เดี๋ยวพี่นินหยิบเลยนะคะ ชิ้นแรก <laughs> ตื่นเต้นเกิน โอ้ my god เป็นสกุชชี่นี่นะคะ เป็นฮอทดอกนะคะ จากอีลิกซึ่งเฮ้ย อันเนี้ยตอนอยู่ที่ไทยนินอยากได้มาก แต่แบบทำไมไม่ซื้อสักทีก็ไม่รู้ เดี๋ยวนินบีบในแพ็กเกจให้ดูนะคะ ราคาขายนี่แบบถูกมากอะ แบบ ไม่ถึงสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็ยังส่งฟรีอีกด้วยนะ ไม่ชิ้นมันใหญ่มาก กลิ่นมันแอบเหมือนไส้กรอกจริงนะคะ นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนินบีบให้ดูนะ สโลไปอีก ตายชิ้นนี้ตายเป็นชิ้นที่อยากได้มากอะมาดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า คืออะไรเอ่ย อ๋อรู้แล้วมันคือ Macaroon ค่ะ Macaroon เบแม็กเดี๋ยวนินแกะออกมาให้ดูดีกว่า โอ้ยน่ารักอะดูสิ ตรงนี้มันจะเป็นมีรูปหน้าเบแม็กด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียว เดี๋ยวพี่นินจะบีบให้ดูนะ เฮ้ย slow มาก คือนึกว่ามันจะ slow น้อยกว่านี้ แล้วคือก็คิดว่าจะชิ้นเล็กกว่านี้ แต่จริงๆชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ แล้วนี่ขายถูกมากอ่ะ นินไปเช็คราคาดูประมาณร้อยกว่าบาท ซึ่งแบบเฮ้ย ราคานี้หาไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ค่ะนินได้มาเป็นหน้านี้เป็นหน้าแว่น ซึ่งน่ารักมาก แล้วก็เป็นมี ball chain ด้วยสีชมพูนะคะ เดี๋ยวนี้ลองบีบให้ดูขนาดใหญ่พอๆกับแพนด้าบัน slow มาก เป็นของแท้นะยู แต่ถูกเวอร์อะ ชิ้นนี้ก็ประมาณร้อยบาทค่ะร้อยกว่าบาทเหมือนกันไม่เกินสองร้อยซึ่ง ถูกมากอะ มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ยี่ห้อนี้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเป็น Mangosteen เป็นมังมังคุดอะน่ารักมากเลยอะ แพ็กเกจดูดีน่ารักมาก กลิ่นหอมอะกลิ่นเหมือนวานิลาค่ะ เฮ้ยน่ารักมากอะดูสี detail มันดูดี เห็นแล้วหิวมังคุดเลย เดี๋ยวนี้บีบให้ดูค่ะ My god slow อยู่นะใช้ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ยนี่ว่ามันนิ่มมากอ่ะนินชอบเนื้อแบบเนี้ยนิ่ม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 แบบเนี้ย ตัวนี้ก็ถูกมาก รู้สึกว่าจะแบบ ประมาณเท่าไหร่สองเหรียญสามเหรียญประมาณนี้ค่ะ ไม่แพงอีกแล้วถูกมาก เดี๋ยวนี้จะ list ราคาเอาไว้ให้นะคะ เผื่อน้องๆอยากได้นะคะ เป็นอันนี้ค่ะ รู้สึกจะเป็นโมจินะ โมจิอะไรเอ่ย เดี๋ยวนี้แกะออกมาดีกว่าเนาะ อ๋อ เป็นโมจิกุเดทามะค่ะ ไม่เคยเห็นเลย เป็นโมจิยืดเนาะ เล่นเพลินๆนะคะ บีบฟินนะคะ น่ารักมากขอบคุณมากนะคะ รู้สึกอันนี้ก็ถูกมากอีกแล้วนะ ไม่แพง เป็นเค้กยักษ์ โอ้ my god ใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากเลยอะ ขอบีบก่อนแล้วกันเนาะ สโลมาก หอมมากกลิ่นมันเหมือนขนมปังอะขนมปังเนย แต่ไม่ได้เหม็นนะกลิ่นหอมนะ เฮ้ย กลิ่นหนูน่าทานมากอะเดี๋ยวนี้บีบให้ดู โอ้ my สโลมาก สโลอะไรเบอร์นี้ อันนี้ก็ไม่แพงมากนะคะ รู้สึกว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยราคาเนี่ยไม่น่าจะเกินห้าร้อยซึ่ง ถูกมาก รู้สึกจะประมาณหกเจ็ดเหรียญ ซึ่งนี่ไม่แน่ใจ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ไม่ถึงสี่ห้าร้อยอะถูกมากอะเดี๋ยวนิน list ไว้ให้นะคะ แล้วก็ สีนี้นี่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเลยนะ แต่สวยดีนะ ชอบ จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นโมจิยืดนะคะ เป็นรูปเสือน้อย เดี๋ยวนี้เอาออกมาดีกว่า เป็นนี่นะคะ เป็น detail มัน น่ารักมาก เป็น Stretchy Toy นะคะ ซึ่ง เอาไว้ยืดยืดได้ ซึ่งนินชอบมาก น่ารักมากเลย แล้วตัวนี้นะถูกไม่แพง ไม่ถึงร้อยอะค่ะ ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบบาท ไม่ถึงร้อยแน่นอนนะคะ น่ารักมาก เอาไว้วางเล่นบนโต๊ะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับแพ็กเกจแรกเดี๋ยวนี้มาดูแพ็กเกจสองกันเลยดีกว่านะคะ เป็นแพ็กเกจนี้ อ๋อ น่ารัก <laughs> ชอบอ่ะ น่ารักมากเลย โอ้ย น่ารักที่สุดแล้ว แบลมาก เดี๋ยวก่อน แกะยังไงค่ะ เป็น Cups Cake เหมือนของจริงมากอะถ้า ถ้าไม่บอกว่าเป็นสกุชชี่นี่คือกินไปละ ไม่ slow นะ แต่ว่านิ่มๆ น่ารักดีค่ะ เป็นสกุชชี่นะคะ น่ารักมากนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ แปลกใหม่ดี อันนี้ถูกมากประมาณสามสิบกว่าบาท ซึ่งแบบถูกเวอร์ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของทั้งหมดที่นินได้รับมาจาก banggood ดอท คอม นะ นี่ก็ต้องขอบคุณ Banggood มากๆนะคะ ที่ส่งสินค้าพวกนี้มาให้นินได้รีวิวนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกๆที่ได้รีวิวสกุชชี่จาก Banggood นะ ซึ่งโอ้ยไม่เคยคิดว่าจะได้รีวิว เพราะคนอื่นเขามีดังกว่าฉันเยอะแยะแต่เขาเลือกฉันนะ ก็ทั้งหมดที่นินได้มานะคะ สรุปนี้ก็คือได้มาเป็น เป็นอีลิกไส้กรอกเป็น Macaroon เบแม็กเค้กยักษ์จากสกุชชี่ฟันนะคะ แล้วก็เป็นมังคุดจากอ๋อนี่นินเพิ่งรู้มันชื่อเซนลิอีแวนอีแลนสักอย่างนะคะ ไม่แน่ใจ มังคุดอะ คือเคยเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ารักมาก แล้วก็เป็นอีโมจิ bun นะคะ จากสกุชชี่ฟันนะคะ เป็นน้องโมจินะคะ เป็นโมจิเสือน้อยนะคะ แล้วก็เป็น โมจิกุเรธรรมะนะคะ แล้วก็เป็น Cups Cake กระดาษนะคะ ของไม่แท้เนาะค่ะ นั่นก็เป็นของทั้งหมดนะคะ ที่ Banggood ส่งให้เนียนรีวิวนะคะ ก็ยังไงน้องๆอย่าลืมไปเช็ค Banggood ดูนะคะว่าเพราะว่า Banggood เนี่ยคือแบบขายสกุชชี่แท้ราคาแบบถูกเวอร์ แล้วก็แบบ ค่าส่งก็ยังฟรีอีกคือสั่งแล้วค่าส่งยังฟรีอีกอะ่ะคือแบบไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วแล้วก็แบบ นินจะบอกว่าจริงๆแล้วของที่แบบ ของที่เป็นของแท้นะคะ แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะน่าซื้อเนี่ยมีเยอะเลยนะ อย่างแบบมะนาวอีลิกก็มีสามเหรียญเอง <laughs> ถูกมาก แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มี English Bread ของ Elic อันนี้พี่เนงกะจะสั่งอยู่นะคะ โอ้โหสี่เหรียญถูกมาก แล้วก็พวกสกุชชี่ไม่แท้ก็มีให้เลือกกันแบบโอ้โห ให้ ท่วมล้นกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ ยังไงน้องๆอย่าลืมไปเช็คลิงก์ข้างล่างดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากได้สกุชชี่ชิ้นไหนที่พี่เนนโชว์ให้ดูไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กมังคุดเบแม็กหรือว่าโมจิหรืออะไรก็ตามนะคะ พี่เนนจะลิงก์ลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป ลองเช็คดูที่เว็บ banggood dot com ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้พี่เนนก็ต้องขอบคุณ Banggood มากๆนะคะ ที่ได้ส่งของมาให้พี่เนนรีวิวเนาะและยังไงวันนี้พี่เนนต้องไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เนนด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Fanpage ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่เนนขอตัวไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย